สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดสดสุรินทร์ในวันที่ 9 กันยายน 2568 นะคะ บรรยากาศตลาดเย็นนะคะ วันนี้นะคะ ก็มา เดินตลาดเราเข้าฝั่งทิศตะวันตกนะคะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะมีผักพื้นบ้านมีเสาวรสอะไรมาขายมากมายเลยนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ
10 บาทพี่ช่วงนี้มันหน้าฝน
วันนี้วันอังคารนะคะ ก็อังคารที่ 9 กันยายน 2568 คึกคักนะคะทุกคนคนเริ่มคึกคัก 4 โมงนะคะ 4 โมงกว่าๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น มีถั่วขอต้มแล้วก็เผือกนะคะทุกคนนะคะ แม่ก็จะทำอยู่ตรงนี้ใส่เป็นจานจานละ 20 บาทนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ วันนี้คนเยอะมากนะคะทุกคนของป่าเยอะนะคะ ดูกล้วยลูกโตๆเท่านั้นเลย ผักสดจัดเป็นช่อๆไว้ให้เลือกนะทุกคน ถาดละ 20 บาทนะคะ วางขายกัน ในตลาดเย็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกับข้าวของแม่มีนะคะ ก็จะมีต้มเปื่อย แกงเปิดนะคะ นี่นะคะแกงหน่อไม้แกงเปิดแกงขี้เหล็กนะคะทุกคน ตรงจุดนี้นะคะ นี่อาหารแม่มีนะคะ อาหารตามสั่งนะคะทุกคน เดี๋ยวเดินไปฝั่งโน้นนะคะ รอบเย็นมีเสาวรสนะคะเสาวรสอาหารสำเร็จก็มีท่านชอบอาหารสำเร็จแม่มีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะโชคดีค่ะ
อย่าตกนะฝนอย่าให้ฝนตกนะ
ค่ะ
ถ้าตกระวังคนน่ะเดินน่ะ
จ้า จ้าแม่จ้า นี่นะคะทุกคนเสาวรสมาก็จะเป็นถุงละ40 บาทนะคะกิโลละ40 บาทนะ ลูกเสาวรสสุกนะคะทุกคนเนาะหลากสีเลย ตรงจุดนี้อาหารฝั่งนี้นะ ผักป่าผักพื้นบ้านมากมายเลยนะคะทุกคน เนี่ยนะคะ โอเคนะคะ ไปเดินนะทุกคนทุกคนเดิน เนี่ยอันนี้ก็จะมีเห็ดนะคะเห็ดถ่านนะทุกคน มีเห็ดถ่านนะคะ เห็ดละโงก หอย เห็ดละโงกโอ้ไปแล้วนะถุงใหญ่ไปแล้วนะทุกคนเห็ดละโงกไปหมดแล้วนะ
ไปหมดแล้วแล้วก็ไปหมดแล้ว
ละโงกไปหมดแล้วตอนไลฟ์สดแอดมิน
พรุ่งนี้ค่อยมีใหม่
ดูเห็ดละโงกนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะของพื้นบ้านคน ละโงกกิโลละ500นะ แป๊บเดียวหมดนะแป๊บเดียวหมด คือบรรยากาศตลาดเย็นนะคะคนดูเหมือนคนจะคึกคักนะคะวันนี้ ก็คงจะรีบซื้อนะคะรีบเข้าบ้านเพราะว่า ไม่แน่ใจกลัวฝนตกกันนะคะทุกคนก็เลยต้องรีบเดินตลาดกันนะคะบรรยากาศตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมูทอดอยู่ตรงนี้ เจนุชไส้กรอกอีสานนะคะอยู่ตรงฝั่งนี้นะคะรับส่งซื้อไส้กรอกเลย แล้วก็หมูทอดนะคะทุกคน ตรงร้านนี้นะคะ ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราเดินต่อ อันนี้เขามีหอยแครงด้วยนะ มีหอยแครงหอยแมงภู่นะทุกคน นะคะ เป็นชุด หอยแมงภู่ชุดละ50 บาทนะคะ มีหอยแครง หอยแครงชุดเท่าไหร่ลูก ชุดละ100นะคะหอยแครงชุดละ100พร้อมน้ำจิ้ม หอยแมงภู่50 บาทนะคะ น้องเขาก็จะลวกขายอยู่ตรงจุดนี้นะทั้งสดๆเลยนะคะทุกคนนะ รอบเย็นมี หน้าแดงเลยนะทุกคนเห็นไหมคะ เนี่ยก็จะเป็นหอยแครงอันนี้เป็นครึ่งโลเหรอลูก ครึ่งโลเหรอ ไป โอ้ยปวดหัว
ตัวเมียแม่กองจ้า
ทุกคน
ตัวเมียอร่อยพี่เลือกเลยพี่
ขอเดินตลาดนะคะในรอบเย็นวันที่ 9 กันยายน 2568 นะคะ วันนี้แอดมินพาชมตลาดไม่ได้ซื้อของนะคะทุกคน วันนี้ไม่ซื้อของเพราะว่าแอดมิน มีกบแล้วที่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ซื้อของนะคะ มีกบไว้แล้วนะคะ มันก็เดินตลาดกันนะคะ คนให้ชมบรรยากาศตลาดแล้วกัน สัก 7-8 นาทีนะคะ คนเริ่มมานะคะ ช่วงเย็น คนเริ่มมา อันนี้ก็จะเป็นปลา มีคุณปลาหมอนะคะ มีปลาหมอ ปลาซิวนะคะ เล็กๆนะคะ ของธรรมชาตินะคะมานะคะ ขายกองแม่เขาจะมาขายเป็นกองเป็นกองหย่อมๆนะ กองละ20เลยยาย
จ้ากองละ20
กองละ20นะคะทุกคน ซื้อไปหมกได้มีเห็ดด้วยนะ มีเห็ดด้วย มีตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็ ขนม เบื้องนะคะ นะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเราเดินตลาดก่อนนะทุกคนเนาะ สุรินทร์นะคะเมืองสุรินทร์ อันนี้จะเป็นร้านอาหาร ลาบ โปโลนะคะอยู่ตรงจุดนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราดูว่าเห็นยังไม่เห็นวันนี้ไม่เห็นเสื้อชั้นในมาน้องนอน ฝั่งนี้นะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะทุกคนในช่วงเย็น วันที่ 9 กันยายน 2568 นะคะ ในรอบเย็นฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เขา ตัวร้อย ตัวละร้อยนะทุกคนซื้อ อาหารคู่ละ50ทุกคน ตัวละร้อย ไม่มีสองตัวร้อยเลย บอก นะ ฝั่งนี้อาหารทะเลค่ะทุกคน ไปเดี๋ยวเราดูหน่อย อันนี้จะเป็นร้านลาบร้อยเอ็ดนะคะ คนเยอะทุกวันนะคะร้านลาบร้อยเอ็ดอยู่ตรงจุดนี้นะ คนมาเยอะมาก นี่คือบรรยากาศตลาดสุรินทร์นะคะ แต่ในรอบเย็นวันที่ 9นะทุกคน มาแป๊บเดียวก็จะหมดแล้วนะ นี่นะคะปลาซิว ไปค่ะทุกคน บรรยากาศตลาดนะคะ น้องเขาได้ปลาขาวปลาสร้อยมามีแต่สดๆเลย นะคะทุกคน
ครึ่งกิโลนะคะ15 นาทีเปื่อยเลยจ้า ไก่บ้านอ่อนเลยนะคะใหม่ๆสดๆเลยค่ะ ก่อนได้นะคะ ไก่จ้า
นี่คือบรรยากาศตลาดนะคะทุกคนเนาะ นะคะ
ไก่อ่อนเลยนะคะดูก่อนค่ะถุงละ 50 ค่ะ
อันนี้ก็ไก่ถุงละ50 นะทุกคนก็น่ากินอยู่พอกินอยู่แอดมินเคยซื้อไปนะคะ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ ตลาดสดสุรินทร์นะทุกคน บรรยากาศตลาดสดในเมืองสุรินทร์วันที่ 9 กันยายน 2568 นะคะ รอบเย็น เก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะคะ มันคึกคักนะคะทุกคน ซื้ออาหารสำเร็จซื้อกับข้าว เนี่ยมากมายกันเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ ก็มา อัปเดตตลาดสดเมืองสุรินทร์นะคะ ให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันที่ 9 กันยายน 2568 นะคะ รอบเย็น ก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในวิดีโอของเรานะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยที่นี่คือวันอาทิตย์นี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไป สุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ